โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Bleach Soul Reaper วันนี้ก็จะมาแปล skill เนลเลียนให้นะครับ ก็คือเนลร่างโตเนาะเนลเลียนทูออดเดลชูเวงนะครับ ก็เป็นอดีตเอสปาด้าหมายเลข3นะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องบอกเลยสำหรับตัวของเนลเนี่ย จะเป็นสายที่แบบว่า โจมตีไม่สนป้องกันนะครับ จะคล้ายๆกับอาบาไลเนาะ ถามว่าถ้าคนใช้เนี่ยใช้ได้ไหมผมว่าปั้นอาบาไลดีกว่านะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดู skill กันแล้วกัน โอเค ในส่วนของการโจมตีปกติเนี่ยเขาก็จะโจมตีเนี่ยไม่สนป้องกัน 50% แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของการปลดบังไคแล้วเนี่ยก็จะ เรียกได้ว่าเป็น True Damage เลยนะครับ ก็คือความเสียหายจริงเลย ไม่สนป้องกันถึง 100% นะ การปลดดาบก็คือผมขออนุญาตเรียกว่าปลดบังไคเลยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น skill 2นะครับ skill เนี้ย ก็ไม่สนป้องกันเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเขาเนี่ยสังหารศัตรูได้ เขาจะได้รับ mana คืนมาเนาะประมาณนี้ ก็จะคืนมา 30% ถ้าปลดแล้วเนี่ยจะคืน 60% นะ จาก mana ที่เราใช้ไปนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวของเขาเนี่ยก็คือ ถ้าเรามีนะครับ ลูกไฟนะครับ ทุกๆ10แต้มเนี่ย มี mana ทุกๆ10แต้มนะครับ เขาจะทำ damage เพิ่มเติมขึ้นนะครับ ก็คือ มันต้องแบบว่า ตีไม่สนป้องกันก็จริงนะ แต่ว่า skill หลักๆของเขาเนี่ยก็คือการที่เราต้องมีลูกไฟเยอะนะครับ ถ้ามี mana เยอะเนี่ยเขาก็จะยิ่งตีแรงนะ ถามว่า เราควรใช้ไหมล่ะ ปกติ mana เราก็ไม่ค่อยเหลือใช้อยู่แล้วนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำว่าใช้เป็นในส่วนของไวท์ฮอนโลก็ได้ ไวท์ฮอนโลก็ตีแรงเหมือนกันนะครับ มันตีเป็นแถวคอลัมน์นะ ถ้าปลดบังไคแล้วอะปลดดาบแล้วมันจะตีเป็นแถวคอลัมน์ ก็น่าจะตีเป็นตัวแถวหน้าเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันคอลัมน์มันคืออะไร แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นอาบาไลเนี่ย มันก็คือ skill ก็ไม่ต่างกันมากนะสำหรับอาบาไลเนาะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่หาง่ายด้วย แล้วก็หาดาบได้ง่ายด้วยนะครับทำดาวได้ง่ายด้วย ส่วนตัวผมว่าอาบาไลดีกว่านะ ถ้าจะให้เลือกระหว่างเนลเลียนกับอาบาไลนะครับผมก็ควรที่จะทำอาบาไลดีกว่านะครับ แล้วก็เอาทรัพยากรที่เหลือเนี่ยเอาไปทำตัวอื่นดีกว่านะ โอเค ก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้ไม่มีคลิปให้ดูนะ <laughs> เพราะว่า มันไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าไง มาเดี๋ยวลองกดให้ดูก่อนแล้วกันนะ เอ้าไม่ได้ก็คือ ไม่มีคลิปให้ดูนะครับ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเราลองเจอตรงนี้ ตรงนี้จะมีไหมคนเขาใช้กันหรือเปล่า เดี๋ยวกด เผื่อเจออันดับสูงๆเราจะได้แบบว่า ดูด้วยว่าเขาเนี่ยใช้ตัวเนลหรือเปล่า แต่ผมเคยเจอเนลอยู่นะ เคยเจอคนใช้อยู่ โอเค ก็ไม่เป็นไร ส่วนมาก top serv ก็ไม่ได้ใช้กันนะ พวกเอสปาน่านะ ก็จะมีแค่ยามี่เนาะที่ผมเคยกดให้ดูนะ ดูอันดับที่ 20 กว่ากันบ้าง ใช้คีระด้วย ก็หายากนะ คนที่จะใช้เนลนะครับ ถ้าเลือกใช้เนลเนี่ย ก็มีอาบาไลกับในส่วนของไวท์ฮอนโลนะ ที่สามารถใช้ได้ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยก็อย่างว่ากันเนาะ ตัวละครก็ ยังไม่อัปเดตตัวใหม่เข้ามาเลย มีแค่ตัวเก่าๆ ตู้ก็เป็นตู้ของป้าอุโนฮานะนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นพวกเอสปาด้ากันตอนไหนนะครับ เนี่ย พวกไวท์ฮอนโลอย่างเงี้ย ก็ตามสภาพเนาะ ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้ รีวิว skill ตัวไหนอีกก็บอกกันได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่มีคลิปให้ดูบางตัวนะครับผมเนาะ เพราะว่า คือเซิร์ฟเวอร์จีนมันก็ยังแบบไม่มีตัวให้ทดสอบบางตัวเหมือนกัน เพราะว่าผมเล่นเนี่ย เคยเห็นเนลมีคนใช้อยู่แต่ว่าในข้ามเซิร์ฟเนี่ยผมไม่ค่อยเจอเลย แบบว่าที่เขาให้เลือกตัวเนาะมันไม่เจอไงผมเลยไม่มีคลิปเอามาให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ